สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้เราจะมาดูพลังงานความรักของคุณและเขานะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกันว่าคลิปนี้ใช่ของคุณหรือเปล่านะ คลิปแรนดอมสามารถรับชมได้ทุกท่าทุกราศีนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้ครั้งแรก เรามาดูลัคนาราศีของคุณหรือเขานะคะ มีอะไรบ้าง มีชาวราศีเมษ ชาวธนู พิจิก มีน คนที่เกิดวันพุธ วันอาทิตย์ วันอังคาร วัน วันจันทร์ วันเสาร์นะคะ วันพฤหัส ราศีกุม ราศีตุล กรกฎนะคะ แล้วก็มีน อักษรชื่อนะคะ หรือชื่อเล่นชื่อจริง นามสกุลก็ได้ หรือตัวเลขนะคะ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณหรือเขานะคะ ก็ลองดูว่าตรงไหมนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะว่า พลังงานความรักของคุณและเขาในวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง ก็คือเราเราไม่มีหัวข้อนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่แล้วก็ให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะ ระหว่างคุณและเขากันดีกว่า ขอเช็คพลังงานความรู้สึกของเขาก่อน พลังงานความรู้สึกของเขา การรอคอย เกี่ยวข้องกับคนไกลได้นะ คนไกลเจอกันผ่านโลกออนไลน์ เครื่องมือสื่อสารนะคะ ความรู้สึกของเขาในตอนนี้ มี มีความรู้สึกที่อยากจะสร้างครอบครัวกับคุณน่ะ เนี่ย อยากจะทำให้ความรักครั้งนี้มัน มันเป็นรูปธรรมนะคะ มีความรู้สึกตั้งใจในความรักครั้งนี้มากๆ ไพ่แปดเหรียญ ไพ่ของความสม่ำเสมอ ไพ่ของการที่ทำอะไรแบบจริงจังนะคะ แบบใส่ใจ เหมือนอยากมาเจอคุณนะคะ คนคนนี้ ห้าถ้วย อ่า มีสถานการณ์ที่ต้องเสียใจผิดหวังกันหรือเปล่านะคะ อ๋อ พลังงานชาวต่างชาติ พ่อม่ายแม่ม่ายได้นะคะ หรือความสัมพันธ์เนี้ยจบกันไปแล้วก็ได้นะ ซึ่งนกรู้สึกว่าถ้าจบกันไปแล้วเนี่ย เขาอาจจะยังคิดถึงคุณอยู่นะคะ คิดถึงคุณมากๆ แล้วก็ ยังรักคุณ ยังรู้สึกหวั่นไหวกับ กับคุณมากๆนะคะ เนี่ย เขาอาจจะคิดว่าคุณเนี่ยนิ่งเงียบกับเขาไปแล้วอะ หรือคนคนนี้อาจจะไม่แสดงออกนะคะ อยากเข้าหาคุณยังคิดถึงคุณอย่างมากมายนะคะ คุณยังเป็นความสุขเป็นคนที่สำคัญที่สุดสำหรับเขานะ ณ เวลานี้ แต่ถ้าคุณไม่ได้มีประเด็นอะไรกันไปเนี่ย นกรู้สึกว่า เออ ตัวเขาเองก็แบบคิดถึงคุณมากนะคะ คิดถึงคุณมาก แล้วก็อยากมาเจอคุณอะ คือมีการอยากเดินทางมาแล้วอะ เนี่ยดูสิ พลังงานไพ่ The Chariot นะคะ คนไกลชาวต่างชาติหรือคนที่เป็นนักเดินทางก็ได้นะ อยากได้รับโอกาส อยากได้รับการให้อภัยนะคะ ส่องคุณ ส่องคุณหนักมากนะ คนคนนี้ดูสิ ส่องคุณหนักมาก แล้วก็อยากติดต่อคุณมา เขาอาจจะไม่แสดงออกถึงความรู้สึกที่เขามี แสดงถึงความรู้สึกที่เขาอ่อนแอออกมา คุณอาจจะเห็นมุมที่เขาเหมือนเขาไม่ได้รู้สึกอะไรอย่างเงี้ย จริงๆไม่นะคะ อืม บางท่านบางคนอาจจะเคยเป็นครอบครัวกันก็ได้นะ เออ คนคนนี้เป็นครูบาอาจารย์ได้ที่ปรึกษาได้นะ คนที่ชอบอยู่คนเดียวรักสงบนะคะ สันโดษอะไรแบบเนี้ย นกรู้สึกว่าเขาอยากติดต่อสื่อสารคุณมาเร็วๆนี้ คนคนนี้นะคะ อยู่ไม่ไหวอ่ะ มันอึดอัด การไม่ได้คุยกันอ่ะ ดูสิ เขา เขารู้สึกผิดแล้วนะ ถ้าเขาทำผิดเขาก็รู้สึกผิดแล้ว เขาคิดถึงคุณมาก ณ เวลานี้อยากติดต่อคุณมา ยังอยากที่จะเริ่มต้นใหม่ ยังไม่ปล่อยคุณไปนะคะ เนี่ย อาจจะนิ่งไปนานแล้วนะคะ คนคนนี้อาจจะเงียบไปนานแล้ว แต่เขายังคิดนะคะ คิดเกี่ยวกับคุณว่า เอ๊ะ จะเข้าหาคุณยังไงดี คิดถึงการที่จะติดต่อคุณมานะคะ เขายัง เขายังแบบ เดี๋ยวปิดก่อนนะ ให้พลังงาน The Star Show ไม่ได้นะ ก็คือเขายังอยากที่จะกลับมาเยียวยาความรักครั้งนี้นะคะ นกรู้สึกว่าคนคนนี้ไม่สามารถที่จะ move on ได้ ต้องบอกอย่างนี้ อาจจะเคยที่จะทำ เคยพยายามแต่ทำไม่ได้นะคะ เป็นความรู้สึกที่ไม่สามารถที่จะเอาคุณออกจากหัวได้อะประมาณนั้นนะคะ เป็นคนไกลนะ พลังงานของเขาเนี่ย ดูสิ คือ อยากมาง้อคุณน่ะ คิดถึงช่วงวันเวลาดีๆที่มีร่วมกันนะคะ อยากกลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันจริงจังแล้วก็ชัดเจนนะ คนคนนี้ เนี่ย อยากปรับเปลี่ยนตัวเอง อยากปรับความเข้าใจกับคุณ อยากกลับมาแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยเกิดขึ้นนะคะ ถ้าเกิดเขาเคยทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจ ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจในความรักครั้งนี้ไม่ชัดเจนกับคุณก็ตามนะคะ การกลับมาครั้งนี้เหมือนมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ เพราะตอนนี้เขาคิดว่าคุณคือรักแท้ของเขาด้วยนะ เป็นพลังงานของคนที่เขารู้สึกว่าเนี่ยเป็นคนที่ใช่ เป็นคนที่เราอยากที่จะหยุดอยู่ที่คนนี้ เราไม่ปรารถนาที่จะไปค้นค้นหาใครอีกแล้วอะไรประมาณนี้ด้วยนะ เป็นคนทางไกลได้ค่ะ เป็นคนที่มีความเพียบพร้อมณเวลานี้เขาอาจจะเข้าใจชีวิตแล้วก็ได้ว่าจริงๆแล้วอะชีวิตของเขาเนี่ยเขาต้องการอะไร เขาได้รู้แล้วว่า อ๋อชีวิตเนี้ยเขาไม่ต้องมีใครก็ได้นอกจากคุณนะคะ คุณคือที่สุดของเขาแล้วอ่ะคุณเป็นโลกทั้งใบ เป็นคนที่สำคัญที่สุดนะคะ เนี่ยเขารักคุณนะ เขาจะกลับมาง้อคุณนะคะ คนคนนี้ The Empress นะคะ รักมาก เป็นหนึ่งเดียวในใจเขาเลยนะคะ เป็นคนที่เขาไม่เคยที่จะหยุดรักคุณได้นะ พลังงานไพ่แปดดาบกับ The Empress ขึ้นมาพร้อมกัน รักมาก แล้วก็ไม่เคย ไม่เคยที่จะเอาคุณออกจากหัวได้ ไม่เคยที่จะ move on จากคุณได้นะคะ ไม่ว่าคุณจะห่างหายกันไปนานแค่ไหน เขาก็ไม่เคยเลยค่ะ ที่จะลืมคุณออกจากใจ ลบคุณออกจากใจได้นะคะ อืม คิดเกี่ยวกับเรื่องของคุณตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ กังวลเกี่ยวกับเรื่องของคุณ การนิ่งเงียบหายไปของเขาก็เหมือนเป็นช่วงเวลาที่เขาอยาก อยากกลับไปคิดนะคะ ว่าเนี่ยเขาจะเข้าหาคุณยังไง เขาคิดอยู่เสมอว่าเขาจะกลับมายังไง ในความรักครั้งนี้ เขาต้องทำอย่างไรนะคะ เขาไม่เคยที่จะปล่อยวางเรื่องราวของคุณได้เลย คุณยังเป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่อ่อนโยนในสายตาเขา เขานึกถึงความดีงามของคุณ จิตใจดีของคุณนะคะ ความน่ารักอ่อนโยนของคุณ คุณ คุณเข้าไปก่อกวนนะคะ หัวใจของเขาเสมอ เข้าไปก่อกวนในความคิดความรู้สึกของเขาเสมอนะคะ เหมือนเราเข้าไปกวนใจเขาอะนะ ก็เพราะว่ามีผลต่อใจเขาไงนะ ก็เลยแบบ เข้าไปอยู่ในความคิดเขาเสมอนะคะ นกรู้สึกว่าอย่างนั้นเนี่ย เขายังมีไฟแห่งความปรารถนากับคุณมากๆ เขายังหลงใหลคุณ เนี่ย คือจะทนไม่ไหวแล้วนะ อะไรประมาณเนี้ย คือต้องทำอะไรบางอย่าง เขาอยู่ไม่ได้ เขาพยายามที่จะสงบ เขาพยายามที่จะข่มจิตข่มใจ แต่เขาทำไม่ได้ เห็นไหม ไพ่เก้าดาบก็คือ คุณเข้าไปอยู่ในความคิดเขาตลอดเวลานะคะ เนี่ย มันมีความอึดอัดนะ ที่เขาต้องคิดถึงคุณตลอด มันมีความอึดอัดที่ว่า เขาต้องทำเป็นนิ่งเฉย เหมือนไม่รู้สึกอะไร แต่ตอนนี้อยู่ไม่ไหวนะคะ ไพ่ The Moon เอ่ย ไพ่ Knight of Swords เอ่ย แปดดาบ อย่างเงี้ย อยู่ไม่ไหวนะคะ จะติดต่อคุณมา คืออยากจะเข้าหาคุณน่ะนะคะ ตอนแรกก็อาจจะคิด คิดไว้ก่อนอะไรเงี้ยนะ ไม่ได้อะไร แต่พออยู่ไปเรื่อยๆอ่ะ เป็นความรู้สึกที่มันอึดอัดมากๆนะคะ ที่เขาไม่ได้ทำตามหัวใจตัวเองนะคะ เออ ไม่ได้ทำตามเสียงหัวใจของตัวเอง เก้าถ้วยนะคะ คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่มีลักษณะที่ เอ่อ ดูเจ้าสำราญนะคะ ดูมีตัวเลือก มีเสน่ห์นะคะ ใดๆก็ตาม แต่ตอนนี้เขาไม่ได้มีความสุข อืม ในรูปแบบนั้นอีกต่อไปนะคะ พลังงานของผู้ชายใบเนี้ย เก้าถ้วยใบเนี้ย เขาไม่ได้รู้สึก เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เหมือนไม่ได้ยิ้มกลุ่มกลิ่มเนาะ คือดูเศร้าๆนะคะ อาจจะมีคนเข้ามารายล้อมเขาก็จริงนะคะ แต่เขาไม่ได้รู้สึกภาคภูมิใจอะไรกับ อะไรแบบนั้นอีกแล้วอะ เออ คือเป็นในลักษณะที่ เนี่ย ถ้าคุณมีประเด็นกันไป เขาก็จะแคร์ความรู้สึก กับคนที่กำลังอยู่ในใจอยู่ในความคิดเขามากกว่านะ แล้วตอนนี้จิตใจของเขามันร้อนรุ่มไปหมดแล้วนะคะ คือความรู้สึกของเขาที่มันอึดอัดอะ มันจะระเบิดออกมาแล้วอะ มัน มันทนไม่ไหวอะนะ เนี่ย คือเขาจะเข้าหาคุณ เขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะ ในความรักครั้งนี้ คนคนนี้นะคะ คุณคือความสุขของเขาจริงๆ คุณเป็นทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขา เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาอยากจะกลับมานะคะ เพื่อที่จะตามคุณกลับเข้าไปในชีวิตของเขาอีกครั้งนะ ขึ้นไพ่ห้าเหรียญนั่นก็คือไพ่ของการติดตาม เขาอยากที่จะกลับมาชนะใจคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ คนคนนี้ เป็นคนที่เด็กกว่าคุณได้นะคะ หรือเป็นคนที่ใบหน้าอ่อนกว่าวัย คนคนนี้ การกลับมาของเขาเป็นอย่างไรคะ น่าจะเป็นอะไรที่มั่นคงขึ้น ชัดเจนขึ้นนะคะ The Lover มีความเป็นไปได้อย่างยิ่งว่าคุณและเขาอาจจะเป็นเนื้อคู่กันนะคะ ถึง ถึงต้องกลับมาในความรักครั้งนี้อีก อืม นกรู้สึกว่าการกลับมาครั้งนี้ จะมีการคบหากันในลักษณะที่มันชัดเจน ห้าเหรียญ คนที่ถอดใจกันไปแล้วนะคะ คนที่ไม่ได้สู้ต่อในความรัก ความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ หรือว่าเขาอาจจะลังเลนะคะ เคยให้เราเป็นตัวเลือก เป็น ช้อยส์ ของเขาก็ได้ หรือว่าเขาไม่มั่นใจว่าเขารักเราหรือเปล่า แต่ตอนนี้การกลับมาครั้งนี้เขาชัดเจนแล้วนะคะว่าเขารักเรา จะกลับเข้ามานะคะ อยาก เนี่ย อาจจะมีการนัดเดทกันด้วยนะคะ อืม สิบดาบ คนที่จบกันไปแล้วนะ เนี่ยจะติดต่อคุณมา เขาคนนี้อาจจะเคยถอดใจไปเพราะอุปสรรคอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ ความยากนะคะ หรือคุณและเขาอาจจะมีความแตกต่างกันมากๆอะ จนเขารู้สึก เออ ถอดใจดีกว่า เขาไม่สู้ต่อนะคะ หรือเขามีตัวเลือกอย่างที่บอก แต่ท้ายที่สุดอะ คือเขาคนนี้จะกลับมา บางคนอยู่ในจุดที่เป็น เคยเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ หรือบางคนน่ะคบกันมาสักระยะหนึ่ง เคยเดท เคยไปไหนมาไหนด้วยกันนะคะ ประมาณนั้นนะ เขาคนนี้จะกลับมานะคะ แล้วการกลับมาครั้งนี้ของเขาอะ เขา เขาอยากที่จะให้ความรักครั้งนี้มันเติบโตนะ เขาจะชัดเจนกับคุณ เขาจะเปิดเผยกับคุณมากขึ้น Judgment นั่นหมายความว่าเขาอะรู้แล้วแหละว่าคุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาทีเนี้ยนะคะ ความเหมือนเป็นความจริงก็ได้นะ เขาจะเปิดเผยความรู้สึกกับคุณมากขึ้น เขาจะชัดเจนกับคุณมากขึ้น The Magician นะคะ คนเก่ง คนที่มีความสามารถ อืม เจ็ดดาบ ก่อนหน้านี้นะคะ อาจจะไม่พร้อมที่จะชัดเจนกับใครนะคะ อาจจะไม่ได้ไว้ใจในเรื่องของความรักนะ กลัวหลบหลีก หลีกหนีหัวใจของตัวเอง แต่ตอนนี้เขาไม่สามารถ ต้องบอกเลยว่าเขาไม่สามารถที่จะหนีหัวใจของตัวเองได้นะ หรือถ้าเขามีความกลัวต่างๆเกี่ยวกับความรักเนี่ย เขา เขาสามารถที่จะเคลียร์ความกลัวทั้งหมดในจิตใจของเขาได้นะคะ Nine of Cups เขาจะเข้าหาคุณแล้วก็เขาอยากมางอคุณ คุณเป็นคนที่ดึงดูดใจเขามากๆนะคะ คุณยังน่าค้นหาสำหรับเขาเสมอ คุณเป็นคนสำคัญนะคะ ในสายตาเขาเนี่ย เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ลึกลับนะคะ ดูน่าค้นหา มีเสน่ห์ที่มันเย้ายวนใจอะไรประมาณนั้น การกลับมาครั้งนี้แน่นอนนะ ทุกอย่างมันจะจับต้องได้ มันจะเป็นรูปธรรม ความรักครั้งนี้คุณจะรู้สึกว่าเออมันคือคุณจะเชื่อถือเขาได้ คุณจะเห็นถึงความหนักแน่นมั่นคง คุณจะเห็นถึงการเติบโตขึ้นในความรักครั้งนี้ คนคนนี้นะ เขายังไงเขาก็ตัดคุณไม่ขาด คุณเห็นไหมเนี่ยพลังงานไพ่เดวิลอะตัดไม่ขาดนะคะ มีความหึงหวง มีความปรารถนาในตัวคุณมากๆ ไม่สามารถที่จะแบบเอาคุณออกจากหัวได้อะ นกรู้สึกว่าคนคนนี้เขาเขาจะกลับมาแน่นอน ขึ้นไพ่หกดาบ การกลับมาเคลียร์ใจนะคะ การกลับมาแล้วก็ได้ไปต่อในความรักครั้งนี้ เขามีแรงปรารถนากับคุณอย่างแรงกล้านะคะ เขาไม่สามารถที่จะแบบหลีกหนีหัวใจตัวเองได้อีกต่อไปนะคะ นี่คือสิ่งที่นกรับรู้ได้นะ เขาจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ คนคนนี้นะคะอืม คุณจะได้ไปต่อในความรักครั้งนี้ในลักษณะที่มันชัดเจนนะคะ แล้วก็เป็นความรักที่มั่นคงนะ ไพ่เอ่อหนึ่งเหรียญนะ นั่นหมายความว่าเขาเนี่ยได้รู้แล้วนะคะว่าคุณน่ะสำคัญกับเขามากแค่ไหน คุณมีผลต่อใจเขามากแค่ไหนนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะเขาจะกลับมาตามหาหัวใจของเขานั่นเองค่ะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณหรือโตกว่าคุณก็ได้ ก็คือความสัมพันธ์คุณน่าจะเป็นรักต่างวัยได้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้อความเพิ่มเติมนะที่เขาอยากจะบอกคุณมีอะไรบ้างนะคะ ถ้าเขาบอกได้นะเนี่ยค่ะ ไม่ยอมแพ้ที่จะรักแม้ว่าจะยากแค่ไหนนะคะ อย่างที่นกบอกไปว่าบางท่านบางคนน่ะ คือความสัมพันธ์มันอาจจะยากจนเกินไปจนเขาถอดใจก็ได้ก่อนหน้านี้ แต่ว่าไม่แล้วนะตอนนี้ ไม่อยากอยู่คนเดียวแล้ว อยากอยู่กับเธอ อยากเป็นครอบครัวกับเธอตลอดไป เธอคือสิ่งสำคัญที่สุดต่อหัวใจฉัน ไม่มีใครจะมาทดแทนได้ เป็น The Empress อะค่ะนะของเขา จะรักใครได้อีกถ้าไม่ใช่เธอ ฉันผิดเองที่ทำให้ความรักครั้งนี้มันพังลงนะ ถ้าเกิดเขาเป็นฝ่ายที่ทำให้ความรักนี้มันพังลง เขาก็ผิดนะ เขารู้สึกอย่างนั้น เราแตกต่างกันเกินไป อย่าเชื่อในสิ่งที่เห็นให้เชื่อในสิ่งที่รู้สึกนะคะ ขออีกสองใบแล้วกัน คุณมีผลต่อใจฉันมากรู้ไหม คุณทำให้ฉันหยุดคิดถึงคุณไม่ได้ เธอยังรักและคิดถึงฉันไหมนะคะ นี่ก็คือข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ แล้วอันนี้ล่ะสุดท้ายบอกว่าอะไร อย่าคิดว่าฉันไม่รักเธอนะคะ ฉันรักเธอตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงตอนนี้นะคะ ก็ ก็ยังรักอะไรประมาณนั้นนะ ก็จะเป็นข้อความที่เขาอยากจะบอกรักคุณนะ โอเคค่ะ พลังงานนะคะ ในคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะ ก็อยากที่จะ เอ่อ ให้เพื่อนๆทุกคนนะ มีความสุขในความรักนะคะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ